58 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายดนันท์สุภัทรพันธ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สนับสนุนการก่อสร้างและปรับปรุงอาคารเรียน และอาคารประกอบอื่นๆ ให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนไปรษณีย์ไทย บ้านห้วยหมากลำ อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี นายวงศ์สกุลกิติพรหมวงศ์อัยการสูงสุด นำคณะผู้บริหารและนายกสมาคมภริยาอัยการ พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานกาชาดสำนักงานอัยการสูงสุด เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2562 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายจงรักวัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นำคณะกรรมการงานกาชาดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2562 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย นำนางสาวภาวนา ตันละไมงามและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย และโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์ชนินทร์ ทินโชติ นายกสมาคมนักเรียนเก่าเนเธอร์แลนด์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะกรรมการบริหารสมาคม ที่ปรึกษาสมาคม และผู้แทนทีมผู้ชนะเลิศการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันสมทบทุนศูนย์เรียนรู้การพัฒนาอมก๋อยอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ นายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายเกรกอรีอาเธอร์แมสแมนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางวรรณีไทยพาณิชย์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 10547 ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นายสุกันสังวรรณะและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสารบรรจุถุงสำเร็จประกอบด้วยข้าวกข43ข้าวหอมปทุมและข้าวหอมมะลิเพื่อทรงใช้ประโยชน์ตามพระราชอัธยาศัย นายมงคลตันสกุลนายกสมาคมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายเพียรโกยสันติสุข ผู้จัดการปกครองศาลเจ้าเล่าปุนเท่ากงทรงวาดนำคณะผู้แทนศาลเจ้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของเพื่อพระราชทานแก่โครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำหรับใช้ในการช่วยเหลือประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ต่อจาก